ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางสาวนุ่นกับนายเอก เป็นสามีภรรยากันที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา ไม่ได้จดทะเบียนสมรสที่ถูกกฎหมาย ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมานานกว่า 20 ปี
เธอนั่งน่ากลัว เป็นไรเราอยู่ตรงนี้ นั่งน่ากลัวมากเลยอะ ไม่รู้แล้วนะไปนอนก่อนฝันดีนะ
โอเคฝันดีนะเธอ
โอเค
นายเอกเห็นว่าจะถึงวันครบรอบของทั้งคู่ นายเอกจึงจะไปซื้อทองเป็นของขวัญวันครบรอบให้แก่นางสาวนุ่น
วันครบรอบจะซื้ออะไรให้เขาดีนะ ไปปะไปเลยไหม ปีมีอะไรจะปรึกษาหน่อย
มีอะไรว่ามาเลย
จะไปซื้อทองให้แฟน
วันไหน
วันนี้เลยไป
โอเคได้เลยไป
ไป
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านทองเชงเม้งยินดีให้บริการนะคะวันนี้คุณลูกค้าต้องการรับอะไรดีคะ
อยากได้ของให้มันครบรอบให้แฟนค่ะ
ได้ค่ะรับแบบไหนดีคะแบบสร้อยคอหรือว่าเป็นแหวนดีคะ
แหวนค่ะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวไปดูให้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะแหวนที่คุณลูกค้าต้องการรบกวนคุณลูกค้าดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอรบกวนคุณลูกค้าเซ็นเดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าเซ็นรับรองด้วยนะคะเดี๋ยวเจ๊เอาไปใส่ของให้นะคะ นี่ค่ะ รบกวนคนซื้อกับพยานนะคะ แบบนี้ได้ไหมคะคุณลูกค้า
ได้ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาใช้บริการร้านเรานะคะขอบคุณค่ะ
นอนช่วยสอนให้ฉันได้รู้
เอาเธอของว่าง
เวลาที่เหลืออยู่ฉันมีความหมาย
แกก่อนนะ
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน
ขอบคุณนะ น่ารักจัง
ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร
เวลาผ่านไป5 เดือน นายเอกและนางสาวนุ่น ได้เกิดทะเลาะกัน เนื่องจากนายเอกนอกใจนางสาวนุ่น จึงทำให้ทั้งคู่ได้เกิดแยกทางกัน
คืออะไรนี่ นี่ ไปเลย คืออะไร เลย อยู่วันนี้ไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ต้องอยู่
เออเลิกไปเลย
เออเลยเอาสองรอบมา
อะไร
เอาสองรอบมา
ไม่ให้
เอามา
ให้เร็วไม่ให้เร็ว
เอารอบมาได้เอามา
ไม่ให้ ไม่
เอามา
ไม่หรือว่าไม่ให้เร็วเฮ้ย
หลังจากที่ทั้งสองได้เลิกรากัน นายเอกได้ขอทองจากนางสาวนุ่นคืน แต่นางสาวนุ่นไม่ยอมให้ เนื่องจากนายเอกเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ แต่ตอนที่นายเอกไปซื้อทองนั้น นายเอกยังไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมาว่าตนเองเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ นายเอกจึงไปร้องขอต่อศาลให้ศาลช่วยพิจารณาว่านายเอกมีสิทธิ์จะได้ทองคืนหรือไม่
ช่วยเราทำคดีนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ช่วยรับทำคดีนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรับทำคดีนี้ทั้งสองคดีนี้เองค่ะ
จากเรื่องทุกคนรู้ไหมว่าบุคคลเสมือนไร้ความสามารถคืออะไร
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
แล้วมันคืออะไรอะ
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะ
เค
คนเสมือนไร้ความสามารถก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ หรือความประพฤติ จนไม่อาจจัดการงานโดยตนเองได้ หรือการจัดงานที่บุคคลนั้นทำอาจเสียหายต่อทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว บุคคลที่กฎหมายกำหนดไว้ตามมาตรา 28 ก็อาจร้องขอให้มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงสถานะ ในทางกฎหมายของบุคคลดังกล่าวก็ได้
บุคคลที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 28 1 คู่สมรส 2 ผู้บุพการี 3 ผู้สืบสันดาน 4 ผู้พิทักษ์ 5 อัยการ
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าในละครเรื่องนี้มีมาตราอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
โอ้ไม่รู้อีกแล้ว
เราก็ไม่รู้นะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ
ได้ได้
โอเค
มาตรา 28 บุคคลวิกลจริตผู้ใด ถ้าคู่สมรสก็ดี ผู้บุพการีกล่าวคือ บิดา มารดา ปู่ย่า ตายาย ทวดก็ดี ผู้สืบสันดานกล่าวคือ ลูกหลานเหลนลื้อก็ดี ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ก็ดี ผู้ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ก็ดี หรือพนักงานอัยการก็ดี ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความอนุบาล การแต่งตั้งผู้อนุบาล อำนาจหน้าที่ของผู้อนุบาล และการสิ้นสุดของความเป็นผู้อนุบาล ให้เป็นไปตามบทบัญญัติบรรพ 5 แห่งประมวลกฎหมายนี้ คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 32 บุคคลใดมีกายพิการหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพลเป็นอาจิณ หรือติดสุรายาเมา หรือมีเหตุอื่นใดทำนองเดียวกันนั้น จนไม่สามารถจะจัดทำการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว เมื่อบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา 28 ร้องขอต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความพิทักษ์ การแต่งตั้งผู้พิทักษ์ ให้เป็นไปตามบทบัญญัติบรรพ 5 แห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการสิ้นสุดของความเป็นผู้ปกครองในบรรพ 5 แห่งประมวลกฎหมายนี้ มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุดของการเป็นผู้พิทักษ์โดยอนุโลม คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 34 คนเสมือนไร้ความสามารถนั้นต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อน แล้วจึงจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ได้ อนุ 1 นำทรัพย์สินไปลงทุน อนุ 2 รับคืนทรัพย์สินที่ไปลงทุน ต้นเงินหรือทุนอย่างอื่น อนุ 3 กู้ยืมหรือให้กู้ยืมเงิน ยืมหรือให้ยืมอสังหาริมทรัพย์อันมีค่า อนุ 4 รับประกันโดยประการใดๆ อันมีผลให้ตนต้องถูกบังคับชำระหนี้ อนุ 5 เช่าหรือให้เช่าอสังหาริมทรัพย์มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่า 6 เดือน หรืออสังหาริมทรัพย์มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่า 3 ปี อนุ 6 ให้โดยเสน่หา เว้นแต่การให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูป เพื่อการกุศล การสังคม หรือตามหน้าที่ธรรมจรรยา อนุ 7 รับการให้โดยเสน่หาที่มีเงื่อนไข หรือค่าภาระติดพัน หรือไม่รับการให้โดยเสน่หา อนุ 8 ทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจะได้มาหรือปล่อยไปซึ่งสิทธิ ในอสังหาริมทรัพย์หรือในอสังหาริมทรัพย์อันมีค่า อนุ 9 ก่อสร้างหรือดัดแปลงโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น หรือซ่อมแซมอย่างใหญ่ อนุ 10 เสนอคดีต่อศาลหรือดำเนินกระบวนพิจารณาใดๆ เว้นแต่การร้องขอตามมาตรา 35 หรือการร้องขอถอนผู้พิทักษ์ อนุ 11 ประนีประนอมยอมความหรือมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย ถ้ามีกรณีอื่นใดนอกจากที่กล่าวในวรรคหนึ่ง ซึ่งคนเสมือนไร้ความสามารถอาจจัดการไปในทางเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว ในการสั่งให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ หรือเมื่อผู้พิทักษ์ร้องขอในภายหลัง ศาลมีอำนาจสั่งให้คนเสมือนไร้ความสามารถนั้น ต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อนจึงจะทำการนั้นได้ ในกรณีที่คนเสมือนไร้ความสามารถ ไม่สามารถจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่กล่าวมาในวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้ด้วยตนเอง เพราะเหตุมีกายพิการหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ศาลจะสั่งให้ผู้พิทักษ์เป็นผู้มีอำนาจกระทำการนั้นแทนคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ ให้นำบทบัญญัติที่เกี่ยวกับผู้อนุบาลมาใช้บังคับแก่ผู้พิทักษ์โดยอนุโลม คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา การใดกระทำลงโดยฝ่าฝืนบทบัญญัติมาตรานี้ การนั้นเป็นโมฆียะ มาตรา 35 ในกรณีที่ผู้พิทักษ์ไม่ยินยอมให้คนเสมือนไร้ความสามารถกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดตามมาตรา 34 โดยปราศจากเหตุผลอันสมควร เมื่อคนเสมือนไร้ความสามารถร้องขอ ศาลจะมีคำสั่งอนุญาตให้กระทำการนั้น โดยไม่ต้องรับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก็ได้ ถ้าการนั้นจะเป็นคุณประโยชน์แก่คนเสมือนไร้ความสามารถ
ทุกคนรู้ไหมถ้าบุคคลเสมือนไร้ความสามารถทำนิติกรรมนิติกรรมจะมีผลเป็นอย่างไร
ไม่รู้อะเราก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะ
โอเคได้
ได้เลย
คนเสมือนไร้ความสามารถต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก่อนทำนิติกรรมก็ได้ถ้าผู้พิทักษ์ร้องขอ หรือถ้าศาลเห็นว่าการทำนิติกรรมบางอย่างนั้น คนเสมือนไร้ความสามารถอาจจัดการในทางที่เสียหายต่อทรัพย์สินของตนเองหรือของครอบครัว ได้ตามมาตรา 34 วรรค 2 กฎหมายให้อำนาจศาลที่จะสั่งให้ผู้พิทักษ์ทำนิติกรรมแทนคนเสมือนไร้ความสามารถเสียทีเดียวก็ได้
ถ้าหนังสือไม่พอ
ไม่รู้อะไรเลยเหรอวะ
อย่าฝืนต่อปริญญา
นี่กูไม่รู้อะไรเลยเหรอวะ
ให้ขยันศึกษา
ตายตายตายสอบผ่านไหมวะ
พี่สาวว่าไม่จบแน่นอน
เฮ้ย
น้องเอ๋ยไม่ไหวให้กลับบ้านอย่าทนทรมานในเมืองใหญ่เรียนไม่จบลบมาไม่ต้องอายชีวิตเป็นได้อีกหลายอย่างน้องเอ๋ยไม่ไหวอย่าทนท้อ7 ปีนี่น้องได้อะไรบ้างสู้ตัวคนเดียวมันอ้างว้างมีใครในบางเขาจริงใจกับเรา พี่แหล่งให้ฟังพอรอน้องตั้งเท่าใดเดียวใจสลายได้ตายแก่กันเสียก่อน เรียนไม่จบกลับมามาตาพี่ขอวอนยายพี่ต้องนอนของใจอยู่พันนี้